เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมทั้งมาดูไปด้วยกันว่าอะไรบ้างที่เป็นเทรนด์ที่เราไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพฉ.จัดพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครบรอบ สิบเจ็ด ปี และพิธีมวลสารศักดิ์สิทธิ์สร้างพระนิรันตรายพระประจำสพฉ.โดยมีนายกิตติกร โล่ห์สุนทร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน พร้อมด้วยเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา เลขาธิการสพฉ.เข้าร่วมพิธีเพื่อรำลึกถึงวันก่อตั้งสพฉ.และระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่เสียชีวิต ในงานมีการมอบปีกกิตติมศักดิ์เฮลิคอปเตอร์การแพทย์ฉุกเฉิน มอบรางวัลผู้ปฏิบัติงานดีเด่น และการอบรม ซี พี อาร์ หนึ่งหมื่น คน พร้อมเปิดตัวดิจิตอลแพลตฟอร์มกลาง ด้านการแพทย์ฉุกเฉินอย่างเต็มรูปแบบ
เราพัฒนามาจนมาถึงวันนี้เองเนี่ยครบ สิบเจ็ด ปีเนี่ยเราทำแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มกลาง หรือเรียกว่า ไอ ดี เอ็ม เอส นะครับ ที่เป็นตัวรับทราบข้อมูลต่างๆ เวลาใครมีอะไรโทร หนึ่งหกหกเก้า เอ่อ เจ้าหน้าที่เราเองเนี่ยพอรับรับปุ๊บเราคีย์ข้อมูลปุ๊บเนี่ยมันก็จะออนไลน์กันให้เห็นภาพทั่วประเทศว่าตอนนี้เนี่ย ผู้ป่วยอยู่ที่ไหน แล้วก็ รถที่เข้าไปรับมาเองเนี่ยหรือว่าคนที่แจ้งมาเนี่ยก็สามารถแชร์ location ได้เพื่อการเข้าถึงผู้ป่วยที่ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
โดยส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยคิดว่าเวลา เกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยต้องเอาคนไข้ไปหาหมอเร็วๆ โดยการขับรถเร็วๆใช่ไหมครับ แต่อันใหม่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่า หมออาจจะไม่ได้ไป แต่หมออาจจะทำ telemedicine ไป ไปคุยกับผู้ป่วย หรืออาจจะคุยกับเจ้าหน้าที่ หรือว่าผู้ปฏิบัติการฉุกเฉิน ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเท่ากับว่าเปลี่ยน concept จากการที่เอาคนไข้ฉุกเฉินวิ่งเข้าโรงพยาบาล แต่จะเปลี่ยนจากเอาโรงพยาบาลออกไปหาคนไข้แทนนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น concept ของที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็พยายามที่จะผลักดันให้มีกลไกที่จะทำให้อะไรมีการโครงการพาหมอไปหาประชาชนใช่ไหมถ้าเป็นแบบไม่ฉุกเฉินก็ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ แต่ถ้าเป็นเหตุฉุกเฉินก็เอาหมอเนี่ยที่ทำ telemedicine ออกไปหาผู้ป่วย หรือหาประชาชนณจุดเกิดเหตุ